สวัสดีค่ะลูกๆที่น่ารักทุกคนค่ะ ในคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปที่เราจะได้มาทำแบบฝึกหัด ในหนังสือทักษะภาษาบทเรียนที่ 6 นะคะ เรื่องโอมพินิจมหาพิจารณานะคะ อาจจะคลิปที่แล้วนั้นคุณครูนั้นได้สั่งให้ลูกๆนั้นไป อ่าน รายละเอียด นะคะ บทที่ 6 ในหนังสือภาษาพาทีมาแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดคุณครูนั้นจะขอ เล่าเรื่องทบทวนสักนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ ให้ลูกๆนั้นได้เกิด หรือฟื้นความจำจากที่อ่านมานะคะ ในเรื่องนี้นะคะจะกล่าวถึงจิตงามนะคะ จิตงามนั้นจะ ขอให้ ปองสิทธิ์ ซึ่งเป็นพี่ชายนั้นมาช่วยเขียนจดหมายให้ครบ 25 ฉบับ นะคะ และต้องส่งภายใน 7 วัน นะคะ เพราะถ้าเกิน 7 วันแล้ว จิตงามจะมีอันเป็นไป นะคะ หรือครอบครัวจิตงามนั้นจะมีอันเป็นไป นะคะ ปองสิทธิ์ พี่ชายน่ะพูดว่ายังไงคะ ปองสิทธิ์ก็ต่อว่าน้องสาวว่าเป็นอย่าเพ้อเจ้อมาก นะคะ ไม่ต้องเพ้อเจ้อในเรื่องเหล่านี้นะคะ ขอให้ตั้งใจเรียนหนังสือและ ทำรายงานส่งคุณครูนั้นจะดีกว่านะคะ แล้วก็บอกว่าให้เอาจดหมายนั้นไปทิ้งเสีย นะคะ ฝ่ายจิตงาม ไม่ยอมนะคะพอไม่ยอมก็เกิดการทะเลาะกันนะคะ พอดี คุณพ่อคุณแม่ มาพบก็เลยได้ สั่งสอนอบรมลูกๆนะคะพ่อก็จะบอกว่า เราไม่ควรจะเชื่ออะไรง่ายๆนะคะ เพียงเพราะคำขู่นะคะ ส่วนแม่ก็บอกว่าอะไรคะ เราไม่ควรจะเชื่ออะไรง่ายๆนะคะลูก ถ้าเราทำความดีนะคะ สิ่งดีๆนั้นก็จะย้อนมาหาตัวเราเองไม่ต้องกลัวนะคะ คุณแม่ก็ได้ บอกว่าในสมัยที่คุณแม่เป็นเด็กนั้น ก็ได้เจอเรื่องราวอย่างนี้แหละนะคะ มีการเขียนจดหมายมาหาและก็ให้ เขียนส่งต่อไปให้เพื่อนๆแบบนี้เหมือนกัน นะคะ แล้วก็มีคำขู่เหมือนอย่างนี้แหละนะคะ แต่เป็นยังไงคะ พอเลยเวลาแม่ไม่ได้ทำตามที่เขาบอก นะเลยเวลาที่เขากำหนดก็ไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น นะคะ อันนี้ แม่บอกว่าก่อนจะคิดจะทำอะไรนั้นต้องพิจารณาให้ดี ให้มีเหตุมีผล นะคะ ลูกอย่าเชื่อ โดยที่ไม่มีเหตุผลนะคะ พ่อบอกว่าอะไรคะ ในสมัยที่พ่อเป็นเด็ก นะคะ คุณปู่ก็ได้สั่งสอนเรื่องนี้เหมือนกันล่ะนะคะ ปู่สอนว่าอะไรคะ ปู่สอนว่าถ้าเจอเรื่องอะไรก็ให้ตั้งสติก่อน ตั้งสตินะคะก็คือ ต้อง ทำใจนิ่งๆและค่อยๆ คคิดนะคะ ค่อยๆ คคิดพิจารณา นะคะ ค่อยๆ คิด พิจารณาให้ดี คิดอย่างมีเหตุมีผลนะลูกนะ แล้วก็ท่องในใจว่า โอม พินิจมหาพิจารณา สติมาปัญญามีนะคะ ปองสิทธิ์และจิตงามนะคะ ได้ฟังพ่อแม่พูดอย่างนั้นก็รับปากนะคะว่าจะใช้เหตุผลในการตัดสินใจ ในเรื่องต่างๆที่ได้เจอมานะคะ รวมถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ และจะไม่หลงเชื่ออะไรง่ายๆอีกต่อไปแล้วนะคะ พ่อกับแม่นะคะ ได้ยินลูก พูดอย่างนี้ก็เกิดความ พอใจและก็ภาคภูมิใจมากเลยนะคะ นี่ก็เป็นเนื้อเรื่องย่อ เนื้อเรื่องย่อ ในเรื่องนี้ นะคะลูก ทีนี้ นักเรียนเอา ลูกๆเอาหนังสือทักษะภาษามาค่ะ เปิดทักษะภาษาขึ้นเลยนะคะ ในทักษะภาษาให้เปิดไปที่หน้า 58 ค่ะ ในหน้า 58 เจอยังคะ ในหน้า 58 นะคะโจทย์ถามว่า จดหมายลูกโซ่ หมายถึงอะไร นะคะ จดหมายลูกโซ่หมายถึงอะไรนะคะ แนวทางการตอบลูกเขียนตามนะคะ สะกดเขียนคำไปเลยนะคะ ว่าตอบว่า จดหมายลูกโซ่หมายถึง <coughs> จดหมายลูกโซ่หมายถึง การเขียนจดหมาย ที่เขียนส่งต่อต่อกัน การเขียนจดหมาย ที่ เขียนส่งต่อต่อกัน โดยสร้างเงื่อนไขให้ผู้รับ โดยสร้างเงื่อนไข ให้ผู้รับ เขียนและส่งต่อไปยังผู้อื่น เขียน และส่งต่อไปยังผู้อื่น ซึ่งเมื่อเขียนไป ซึ่ง เมื่อเขียนไป คนที่เรารู้จัก คนที่เรารู้จัก ก็เขียนส่งกลับมาให้เราอีก ก็เขียนส่งกลับมาให้เราอีก วนไปวนมา วนไปวนมา ไม่รู้จบเหมือนลูกโซ่ ไม่รู้จบเหมือนลูกโซ่ ต่อไปข้อ2นะคะ โจทย์บอกว่า โอม พินิจมหาพิจารณา สติมาปัญญามี แล้วจะไม่พลาด หรือ พลาดก็น้อย ใครเป็นผู้พูดนะคะ และข้อความดังกล่าวให้ข้อคิดอะไรแก่นักเรียนนะคะ เอาแนวทางการตอบผู้พูดคือใครคะลูก ผู้พูดคือ คุณ พ่อนะคะ คุณพ่อพูด ข้อคิดที่ได้รับคืออะไรคะ ข้อคิดที่ได้รับก็คือ ให้ รู้จัก เขียนลงไปค่ะ ให้รู้จัก ใช้เหตุผล ใช้เหตุผล ในการตัดสินใจ ในการ ตัดสินใจ ต่อไปข้อ3ค่ะ การกระทำที่เรียกว่าหวังลมลมแล้งแล้งเป็นอย่างไร ยกตัวอย่าง ข้อ3แนวทางการตอบนะคะลูก คนเราเห็นอะไรแปลกๆ เขียนลงไปค่ะ คนเราเห็น อะไรแปลกๆ ก็เอาไปตีเป็นเลข ก็เอาไปตีเป็นเลข แล้วเอาไปแทงหวย แล้วเอาไปแทงหวย จริงไหมคะ ต่อไป ข้อ4นะคะ ข้อ4โจทย์บอกว่าอะไรคะ จิตงามได้ความคิดจากพ่อและแม่ เกี่ยวกับจดหมายลูกโซ่อย่างไร และ สรุปสั้นๆนะคะ อาจจะมีเขาจะแบ่งออกเป็น สองฝั่งนะคะ ในหนังสือเรานะคะ ด้าน ซ้ายมือจะเป็นความคิดของพ่อ ด้านขวามือนั้นจะเป็นความคิดของแม่นะคะ มาดูความคิดของพ่อ พ่อบอกว่ายังไงคะลูก พ่อบอกว่าเราไม่ควรเชื่ออะไรง่ายๆ เขียนลงไปค่ะ เราไม่ควรเชื่ออะไรง่ายๆ เพียงเพราะคำขู่ เพียงเพราะคำขู่นะคะ ทีนี้มาดูแม่ว่ายังไงคะ แม่ก็บอกว่าเราไม่ควรเชื่ออะไรง่ายๆเหมือนกันนะคะ เราไม่ควรเชื่ออะไร ง่ายๆ ถ้าเราทำความดี ถ้าเราทำความดี สิ่งดีๆก็จะเกิดแก่เราเสมอ สิ่งดีๆก็จะเกิดแก่เราเสมอ นะคะ เขียนลงไปค่ะ สิ่งดีๆก็จะเกิดแก่เราเสมอ เอาต่อไปข้อที่5นะคะ มาดูข้อที่5หน้าที่59นะคะลูก ข้อที่5โจทย์บอกว่าปองสิทธิ์และจิตงาม พูดอะไรที่ทำให้แม่พูดว่าแม่ภูมิใจลูกทั้งสองมากจ้ะ นะคะ จำได้ไหมคะ ปองสิทธิ์ว่ายังไงลูก ปองสิทธิ์บอกว่า ผมจะจำไว้ใช้บ้างนะครับ เขียนลงไปลูก ผมจะจำไว้ใช้บ้างนะครับ เห็นอะไรแล้วคิด เห็นอะไรแล้วคิด ได้ยินอะไรแล้วคิด ได้ยินอะไรแล้วคิด ก่อนตัดสินใจ ก่อนตัดสินใจ นะจิตนะ นะจิตนะ อันนี้ก็จะเป็นการที่ พูดกับคุณแม่และหันมา บอกน้องด้วยนะคะ มันเป็นการเชิญชวนนะคะ ต่อไปจิตงามว่ายังไงบ้าง ดูรูปนะคะ รูปจิตงาม จิตงามตอบว่าอะไรคะ จิตงามบอกว่า จิตด้วยค่ะ เขียนลงไปลูก เป็นคำพูดที่อยู่ในหนังสือนะคะลูก จิตด้วยค่ะ จิตจะใช้เหตุผล จิตจะใช้เหตุผล ในการตัดสินใจ ในการตัดสินใจ และ จะไม่หลงเชื่ออะไรง่ายๆ จะไม่หลงเชื่ออะไรง่ายๆ นะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายคือข้อ 6 นะคะ โจทย์ถามว่า ถ้ามีเพื่อนได้รับจดหมายลูกโซ่ และมาปรึกษานักเรียนว่าจะทำอย่างไร นักเรียนจะแนะนำเพื่อนๆว่าอย่างไรนะคะ ถ้าเป็นลูกๆ ลูกจะแนะนำเพื่อนอย่างไรคะ อ้าว นะคะ แนวทางการตอบค่ะ แนะนำให้เพื่อน เอาจดหมายไปทิ้ง เหมือนกับพี่ปองสิทธิ์เลย แนะนำให้เพื่อน เอาจดหมายไปทิ้ง แล้วแผ่เมตตา แล้วแผ่เมตตา ให้คนที่เขียน สาปแช่ง ให้คนที่เขียน แล้วแผ่เมตตาให้คนที่เขียนสาปแช่ง นะคะลูก เสร็จหรือยังคะ สำหรับในบทที่ 6 นั้นนะคะ ก็ถือว่าได้จบ โดยบริบูรณ์แล้วนะคะ ในการทำแบบฝึกหัด แต่คุณครูนั้นอยากจะสั่งลูกอีกนิดหนึ่งนะคะ หลังจากที่ทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะ ก็ขอให้ลูกนั้นมาอ่านในภาษาพาทีหน้า 99 นะคะ หน้า 99 ถึงหน้า 102 นะคะลูก หน้า 99 ถึงหน้า 102 นะคะ ให้อ่านเป็นการบ้านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันเพียงแค่นี้แล้วนะคะ เอาไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ